โปรเจกต์เนี้ยต้องไปเสนอลูกค้าพรุ่งนี้ คุณช่วยแก้ให้หน่อยนะ ถ้าวันนี้ทำไม่ทัน คุณทำโอทีต่อเลยนะ
คือวันนี้อัน
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อ๋อ เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
อัน
ค่ะหัวหน้า
ช่วยแก้โปรเจกต์นี้ให้หน่อยสิ
อืม แต่นี่ก็ใกล้เลิกงานแล้ว อันทำพรุ่งนี้ได้ไหมคะ
โปรเจกต์เนี้ยต้องไปเสนอลูกค้าพรุ่งนี้ คุณช่วยแก้ให้หน่อยนะ ถ้าวันนี้ทำไม่ทัน คุณทำโอทีต่อเลยนะ
คือวันนี้อัน
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อ๋อ เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
อัน เดี๋ยวเย็นนี้หกโมงผมต้องไปพบลูกค้าคนสำคัญ เดี๋ยวคุณไปกับผมหน่อยนะ
แต่ว่า
บอสคะ แต่ฉันกำลังให้อันแก้โปรเจกต์ให้ฉันอยู่นะคะ
บริษัทเราก็มีพนักงานเยอะแยะ คุณก็เอาให้คนอื่นทำสิ ลูกค้าของผมสำคัญมากเลยนะ คุณรู้ไหม
ก็ได้ค่ะบอส ฉันให้คนอื่นทำต่อก็ได้ค่ะ
อัน ไป เราไปกันเถอะ
ค่ะ บอสคะ บอสนัดลูกค้าไว้หกโมงเย็นไม่ใช่เหรอคะ เราไปตอนนี้นี่ไม่เร็วไปหน่อยเหรอคะ
ไม่หรอก ไปตอนเนี้ยพอดีเลย
อืม แล้วบอสนัดลูกค้าไปที่ไหนเหรอคะ
สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟ บอสคะ นี่มัน ฮัลโหลค่ะแม่ เดี๋ยวหนูเลิกงานแล้ว หนูจะไปรับพ่อกับแม่ที่สถานีรถไฟนะ
ได้จ้ะลูก
ค่ะ แม่กับพ่อรอหนูแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวหนูเลิกงานแล้วหนูจะรีบไป
จ้า งั้นพ่อกับแม่นั่งรอตรงนี้นะ
ค่ะ หนึ่งปีแล้วที่หนูไม่ได้เจอหน้าพ่อกับแม่ หนูคิดถึงพ่อกับแม่มากๆเลยค่ะ
จ้าลูก
มันไม่ง่ายเลยนะ ที่พ่อแม่ของคุณจะเดินทางมาในเมืองเพื่อมาเที่ยวหาคุณ วันนี้ผมขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวครอบครัวคุณหนึ่งมื้อนะ
ขอบคุณค่ะบอส
ไม่เป็นไร ผมให้คุณหยุดอีกสามวัน เพื่ออยู่กับพ่อกับแม่คุณนะ
บอสคะ แค่นี้ก็เกินพอแล้วค่ะ
นี่เป็นคำสั่งของผม คุณจะขัดคำสั่งของผมงั้นเหรอ?